เด็กคะเด็กๆจำได้ไหมว่าอะไรลูกอะไรคะเด็กๆจำได้ไหมคะว่าสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรนะคะ เสียงรอบตัว เสียงรอบตัวเราเรียนไปแล้วเกี่ยวกับเสียงที่ใครสร้างขึ้นนะคะ มนุษย์สร้างขึ้น วันนี้คุณครูก็มีเสียงมาให้เด็กๆได้ฟังด้วย เราให้เด็กๆได้ทายว่าเสียงที่เด็กๆได้ยินเสียงอะไร เด็กๆพร้อมไหมคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ เด็กๆคอยฟังนะคะว่าคุณครูเนี่ย จะเปิดเสียงอะไรให้เด็กๆฟัง เด็กๆคิดว่ามันเป็นเสียงอะไรลูก เสียงอะไรคะ เสียงอะไร เสียงพายุเหรอ ไหนใครว่าเป็นเสียงพายุ เสียงลมพายุใช่ไหมคะ โอ้ยเก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อย
เสียงอะไรอะเสียงอะไรอะเด็กฟังดิ
อันนี้เสียงอะไรลูก
เสียงอะไรคะ ใช่หรือ
เสียงน้ำเป็นยังไงอ่ะ
ใช่หรือ
เสียงยังไงนะ มันเหมือนน้ำตกเหรอ เด็กๆเคยได้ยินไหมเสียงแบบนี้มันคือเสียงของอะไร เสียงของอะไรลูก ว้าเสียงของไหนใครบอกว่าเสียงน้ำไหล ไหนใครบอกว่าเสียงน้ำตก ว้าตบมือให้ตัวเองหน่อย อันนี้ก็คือเสียงน้ำตก มีอีกมีอีก เด็กๆฟังนะว่าอันนี้จะเป็นเสียงอะไรนะคะ เสียงอะไรลูก โอ้พายุ มันมีเสียงอะไรด้วยเนี่ย พายุมันมีอะไรอะลูก มันมีเสียงอะไรคะ เสียงฝนใช่ไหมคะ เอ๊ะแล้วมันมีเสียงอะไรอีกนะ
เสียงอะไรอีกเนี่ย
โอ้โหเด็กๆเงียบเด็กๆฟัง อุ้ย เสียงอะไรคะ เสียงอะไรลูก โอ้เมื่อกี้มันมีเสียงฟ้าร้องด้วยใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือเสียงของพายุใช่ไหมคะ เสียงฟ้าร้อง มีอีกนะ มีอีกนะ เด็กๆคอยฟังนะคะว่าต่อไปจะเป็นเสียงอะไร เสียงอะไรลูก เสียงอะไรนะ เสียงแมว ต่อไป อันนี้เสียงอะไรลูก เสียงอะไรนะคะ เสียงนก โหทำไมเด็กๆเก่งจังเลยเนี่ยตอบได้หมดเลย เสียงอะไร
ลิงลิง
ฟังก่อน เด็กๆเงียบฟังก่อน
เงียบฟังฟังดีๆ เสียงอะไร เสียงอะไร
เสียงอะไรลูก เสียงน้องหมาตัวน้อยใช่ไหมคะ มันร้องใช่ไหมคะลูก ต่อไปต่อไป เสียงอะไรลูก เสียงอะไรนะ โอ้ทำไมเก่งจังเลยเนี่ย เสียงช้างนั่นเองนะคะ ต่อไป เสียงอะไรลูก เสียงอะไรนะ เสียงวัวเก่งมาก อันสุดท้าย อันสุดท้าย
วัวที่ไหน
ฟังนะ ว้าว ไหนบ้านใครเลี้ยงวัวบ้าง มีไหมอ๋อเหมือนบ้านครูอีฟเลย บ้านครูอีฟก็เลี้ยงเหมือนกัน
บ้านหนูมีหญ้าให้วัวด้วย
อันนี้ฟัง อันนี้ฟัง เสียงสุดท้าย
หมู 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 หมู
ฟังก่อนฟังก่อน
เอาเลย ฟังดีๆ ฟังดีๆ ลูก
ไก่ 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 ไก่
ฟังก่อน เสียงอะไรลูก ว้าย อันนี้คือเสียง อะไรเนี่ย เสียงอะไรลูก เสียงเป็ด เป็ดมันอยู่กันหลายตัวใช่ไหมคะ เอาใหม่ เอาใหม่ งั้นอีกหนึ่งรอบ
<laughs>
อันนี้เสียงอะไร เสียงอะไรนะ อ๋อ เสียงเป็ดเก่งมาก ตบมือให้ตัวเองหน่อย เด็กๆก็ได้รู้จักแล้วนะคะ วันนี้เราคุณครูเนี่ยวันนี้คุณครูเอาเสียงอะไรมาให้เด็กๆฟังบ้างนะ ตั้งแต่แรกเลยเป็นเสียงอะไรจำได้ไหมคะ โอ้ยใครจำได้บ้าง ตั้งแต่แรกเลย ก่อนที่จะมีเสียงเป็ด เสียงวัว เสียงช้างเนี่ย มีเสียงอะไรคะ
พายุ
เสียงอะไรนะลูก มีเสียงพายุ มีเสียงพายุแล้วก็มีเสียงอะไรอีกล่ะ
ฝน
เสียงอะไรนะคะ
จะตก
ฝนตกใช่ไหม ฝนตกแล้วก็มีเสียงอะไรอีกระหว่างฝนตกมีเสียงอะไรคะ ว้าเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าใช่ไหมคะ แล้วก็มีเสียงอะไรอีกอะลูก
เสียงงัว
มีเสียงช้าง มีเสียงวัว แล้วก็มีเสียงอะไรอีกคะ
เสียงน้ำ
อ๋อ มีเสียงเป็ด มีเสียงอะไรนะ
เสียงน้ำ
เสียงน้ำ อ่ะ เก่งมาก ตบมือให้ตัวเองหน่อย เสียงที่เด็กๆได้ยินวันนี้นะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือว่าเป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นคะ
เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น
อ๋อ เด็กๆคิดว่าเป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือเสียงที่เกิดเองตามธรรมชาติ
เกิดเองธรรมชาติ
ไหนใครคิดว่าเกิดเองตามธรรมชาติยกมือ อ๋อ ไหนใครบอกว่าเสียงเกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นยกมือ มีไหมคะ โอ๊ย สองอันเลยเหรอ มันต้องเด็กๆลองเลือกอันใดอันหนึ่งสิ ไหนใครคิดว่าเสียงที่เด็กๆได้ยินเมื่อสักครู่นี้เป็นเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติยกมือ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะ ไหนใครคิดว่าเป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นยกมือ เอามือลงค่ะ เสียงที่เด็กๆได้ยินเมื่อสักครู่นะคะ เป็นเสียงที่ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั่นเองไหนใครตอบถูกตบมือให้ตัวเองหน่อย ใครตอบผิดตบมือให้เพื่อนหน่อย ไม่เป็นไร เสียงที่เราได้ยินนะคะ เป็นเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติใช่ไหม เราได้ไปทำให้มันไหมคะ เราได้ไปทำให้ฝนตกไหมลูก
ไม่
ไม่ เราได้ไปทำให้น้ำไหลไหมคะ
ไม่
ไม่ เราได้ไปทำให้นกมันร้องจิ๊บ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 ไหมคะ
ไม่
เราได้ทำให้แมวมันร้องเมียวเมียวไหมคะ
ไม่
ไม่ เพราะฉะนั้นเสียงที่เราได้ยินเมื่อสักครู่เป็นเสียงที่
เกิดธรรม
ทำไมนะคะลูก
ชาติ
อ๋อ เก่งมาก ตบมือให้ตัวเองหน่อย เป็นเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติใช่ไหมคะ แต่ว่าวันแรกที่เราเรียนไปเนี่ยเสียงกีตาร์เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือว่าเป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น
มนุษย์สร้างขึ้น
อะไรนะคะ
มนุษย์สร้าง
เก่งมากเลยค่ะ แล้วเสียงกลองล่ะคะ
มนุษย์สร้าง
เสียงกลองเกิดยังไงลูก
มนุษย์สร้าง
เสียงกลองก็มนุษย์สร้างขึ้น เอ๊ะ แล้วเด็กๆจำได้ไหมว่าเสียงเกิดจากอะไรนะ
มนุษย์สร้าง
เสียงที่เราได้ยินเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะคะลูก
สร้างขึ้น
มนุษย์สร้างขึ้น มนุษย์สร้างขึ้น เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นมันเกิดขึ้นได้อย่างไร มันเกิดจากการทำไมนะคะ
สั่นสะเทือน
โอ้ยตบมือให้จูนจูนหน่อย จูนจูนพูดดังๆซิว่าเสียงเกิดจากอะไรนะคะ
สั่นสะเทือน
อ๋อ เด็กๆตอบพร้อมกันเสียงเกิดจากการ เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุคือเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น แล้วก็เสียงที่เกิดขึ้นเองตา
ธรรมชาติ
มธรรมชาติเหมือนที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เราก็ได้ยินเสียงอะไรคะเนี่ย
นก
ถ้าเด็กๆเงียบมากๆ เด็กๆลองรูดซิปสิ แล้วเด็กๆก็ลองหลับตา ว่าเด็กๆจะได้ยินเสียงอะไรอีกที่ไม่ใช่เสียงนกหลับตานะ เด็กๆได้ยินเสียงอะไรบ้างคะ
นก
โอ้มีเสียงลมแบบปล่อยๆมาใช่ไหมคะ เสียงลมเบาๆ เสียงใบไม้แบบว่าลมพัดใบไม้เหรอคะ แล้วก็ครูอีฟแอบได้ยินเสียงน้ำด้วยใครได้ยินเสียงน้ำไหมคะนี่พอรดน้ำต้นไม้ครูอีฟก็ได้ยินด้วย
ได้ยิน
โอเค วันนี้ครูอีฟก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทำเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปทำใบงานกันต่อนะคะลูก
ให้เด็กๆนำใบงานใบนี้ขึ้นมานะคะ เด็กๆดูนะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพสัตว์กับเสียงร้องให้ถูกต้อง เมื่อสักครู่เราเรียนไปแล้ว เด็กๆดูนะคะ อันนี้ร้องว่า มอมอ อ้าว มอมอเป็นเสียงของอะไรคะลูก มอมอเป็นเสียงของอะไรคะ เป็นเสียงของน้องวัวใช่ไหมคะ เด็กๆก็ทำไมลูก โยงเส้นนะคะ มาหาน้องวัวเลย หรือว่าโยงเส้นจากน้องวัวมาหาเสียงของตัวเองนะคะ มอมอ ต่อไปค่ะ คุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังแล้วก็เด็กๆโยงเส้นตามนะคะ อันนี้ อูดอูด อูดอูด อูดอูดเป็นเสียงของอะไรคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆโยงเส้นได้เลย เสียงต่อไปนะคะ ห้องห้อง ห้องห้อง ห้องห้องเป็นเสียงของอะไรคะเด็กๆ เด็กๆก็โยงเส้นไปเลยนะคะ ต่อไป เหมียวเหมียว เสียงอะไรนะ เสียงอะไรมันร้องเมียวเมียวอย่างนี้นะคะลูก เสียงอะไรคะ โอเค เด็กๆก็โยงเส้นเลยนะคะ อันนี้เหมียวเหมียว อันสุดท้าย เอกอีเอกเอก อ๋อ เอกอีเอกเอกเป็นเสียงร้องของอะไรนะ เด็กๆก็โยงคำไปหารูปภาพด้านหน้าได้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆโยงคำเสร็จแล้วนะคะลูก เด็กๆก็เขียนตามรอยเส้นประด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนตามรอยเส้นประเสร็จแล้วเด็กๆก็ ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ โอเคค่ะเด็กๆ